Hello children, I have a super fun activity for you to do with me. Are you ready? Awesome, let's start. I can see with my eyes, I can hear with my ears, I can smell with my nose, I can eat with my mouth, I can see with my, I can hear with my, I can smell with my, I can eat with my สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nurfatina Chedaoh กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุไหงโกลก แผนการเรียนมนุษยศาสตร์คณิตอังกฤษ เหตุผลที่ข้าพเจ้าเลือกศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะศึกษาศาสตร์สาขาเอกประถมศึกษา ผมมีความตั้งใจอยากเป็นครูที่สามารถสอนเด็ก และดูแลเด็กๆ ได้อย่างเข้าใจและเต็มใจ ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์ในการฝึกสอนเด็กประถม ทำให้ได้เรียนรู้ว่าการเป็นครูไม่ใช่แค่การสอนหนังสือ แต่คือการปลูกฝังความรู้คู่คุณธรรมให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคม มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงในการผลิตครูที่มีคุณภาพ มีการเรียนการสอนที่เน้นทั้งภาคทฤษฎีและการปฏิบัติจริง จึงมั่นใจว่าการศึกษาที่นี่จะช่วยพัฒนาความรู้ ทักษะ และจิตวิญญาณความเป็นครู เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการสอนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ในอนาคตได้อย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ